JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA
ไอ้เหี้ยมึงไปนินทาเนี่ย
ทรงอย่างดีอ่ะแล้วพี่ตีทรง
แล้วพี่ตีสนใจเล่นกอล์ฟไหมครับ
ไม่ผมพาพี่โดต้องดูพี่
รู้กูเห็นแล้วแต่มึงก็จะไปพูดทำไมล่ะ มันก็ไปเติมเชื้อไฟ
ไอตีไม่ไอตีมันไปคอมเมนต์ว่าไทเกอร์วูดอ่ะ
เออแหละดีแล้วดีแล้วเวลาเจอเขาจะได้สะดวกหน่อย
ไม่ไป
บอกเลย ไม่เป็นไรมึงไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวเขามาหามึงเอง
โคตรหาเขาตีหลายรอบแล้วคนนี้ขายขำจัดอ่ะถ้าดูดีๆ
อย่าพลาดกูบอกไว้เลยตีมึงอย่าพลาดเจอเขาแค่นั้น
ทรงดีจัดอ่ะทรงดีแต่ลูกไม่ไปอ่ะ
ทรงดีอ่ะ
ตีไม่โดนลูกเหรอ
เขาอยู่
มันตียากมันตียากมันตียาก
ไอ้ตีเฮียมึงด่า
ครับพี่ชาย
ครับ
ไอ้ตีมันนินทาพี่อ่ะ
นินทาว่า
ไทเกอร์วูดอ่ะพี่
อะไรนะ
ไทเกอร์วูดอ่ะวูดอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันเลย
มันนินทาอยู่ใน stream นะพี่
ไอ้ทาย
ได้
มาดึกๆมาเจอ .a กันหน่อยนะ
ได้จะไปพี่ชายรออยู่พี่
โอเค
กูไปฟ้องแล้วไอ้เต๋
ใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวกูไปเอาเงินแดงมาให้เอาเนี่ย
กูไปฟ้องแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอส้นตีนแน่เขาบอก
โดนแน่โดนแน่โดนอยู่แล้ว
พี่เป็นคนเริ่มหลักฐานมี
ไม่กูแค่ถามไปเฉยว่ามึงเห็นหรือเปล่า กูไม่ได้พูดเลยสัตว์
อย่า
โดนโดน
ไม่ได้ยิน
ไปเดี๋ยวไปล่ามาต่อ ไปรวมเรเบลไปเอาของครบไปได้หมดยัง
ครับผมขอยังไม่ครบผมยังไม่มีเกาะเลยอะลุง
ไปรวมเรเบลไปรวมเรเบลเอาหน่อยไอ้เซิร์ฟมา
มีใครรับพี่เต๋อยังอ่ะ
เดี๋ยวรับเอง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 
แม่ขอบคุณมากพี่ล้างน้อง
จริงพี่ตูนนี่ฮาจัดเลยพี่ตูนอ่ะ แม่พี่ตูนอ่ะเป็นคนหนึ่งที่แบบเคารพแบบผมเคารพจะจัดเลยด้วยเพราะว่าหลายๆอย่างอ่ะเขาสอนวิธีคิดนู่นนี่นั่นด้วยนะผมจะบอกให้ เราดูคนเขาสำเร็จอ่ะแล้วแบบได้แนวคิดมาแต่ละเรื่องอะไรประมาณเนี้ย ผมยังชอบเลยอันนี้จริงๆ จะเป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งเลยอ่ะผมจะบอกให้ถ้าคุณแบบได้เข้าแบบไปรู้จัก ไม่มีแบบว่าอีชงอีฉากันเลยนะครับผมจะบอกให้ พี่คุย OC กับผู้หญิงไหมก็คุย ได้ ไม่ใช่คุยไม่ได้ก็เฮียอะไรกูเดินเข้าไปเซเว่นพนักงานเฟซสวัสดีค่ะรับอะไรดีคะอย่างนี้เงียบใส่เขาเหรอไอสัตว์ไม่ใช่ปะไอเฮีย เดินเข้าไปซื้อของเงี้ยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนูพาดูเสื้อผ้าสนใจตัวไหนครับเงียบก็ไม่ใช่ปะวะจะตัดปิดหูเหรอไอ้เหี้ย แยกไม่ออกดิเหี้ย
โปร่งโปร่งลุง
แล้วก็ยุโป่งไอ้เหี้ย
ลงมันมี
เดี๋ยว
สองตัว
เฮ้ยสองตัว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 
เอาเลยเดี๋ยว
อ๋อตายปะน่ะอ๋อมันติดคุกเซิร์ฟถอย แต่เด็กครับกูโดน
สุดยอด โคตรตึง
ไม่มีใครเอา
ห่อไปดิห่อไปดิ
ปักปัก
เอาไปเอาไป
ห่อให้งาม
เดี๋ยวไปเอาเงินแดงไปใส่ตู้ไว้
เฮ้ยข้างในนั่นด้วยป่ะน่ะ ตัวหนึ่งอ่ะใช่ป่ะน่ะ
ห่อไปห่อไปเอาไปเอาไปอุ้มไป
ไม่ใช่
ไอโชคกูไอโชคไอเหี้ยโชค
ใครด่าใครด่าคนในแก๊งกูอ่ะ
ไม่ผมรู้จักกับเขาครับลุงครับผมรู้จักกับเขาครับ ตัวครับตัวครับ
อะไร หลัง
เม็ดละ12,000ได้ไหม
ต้องไปอยู่บ้านบ้างอย่างเงี้ย
5 เม็ด
114
481
ของแดง
เท่าไหร่
กับที่ชุบ เอา10,000พอ
เฮ้ยเจเท่ว่ะไอสัตว์
เอ้เซิร์กเซิร์ก เซิร์ก
ไอ้เหี้ย นี่เจ๊แฟงหรือไอ้นี่วะเนี่ย เจ้าอี้บาซูวะเนี่ยไอ้เหี้ย
114 114
ไอ้เหี้ยโคตรเหมือนไอ้สัตว์
เหมือนเจ้าอี้บาซูเลยไอ้เหี้ย ลองดิลองเต้นดิลองเต้นดิ
ขอที่ชุบด้วย2 อัน
ไอ้เหี้ยสภาพเหมือนเกิน
เรื่องคนปั่นเลย
เท่ดีเท่ดีเท่ดี
น่ารักสิไม่เอาที่
เฮีย
เฮียแฟงเฮียแฟงเรียกเขาเฮียแฟง
เฮีย
เจ๊เอาเจ๊
เฮียแฟงเฮียแฟงโคตรกากอ่ะ
ไปหาตัวหลุดไปหาตัวหลุดเดี๋ยวไปบ้านมันไปบ้านมันไปบ้านมัน
ขอเจ๊แฟงอ่ะเจ๊แฟงขอที่ชุบให้เป็ดหน่อย
เฮียแฟง
เจ๊เป๋าเจ๊ก่อนที่ชุบหน่อยนะ
ไม่ต้องไปบ้านมันก็ได้ขับรถวนแถวเมืองเรื่อยๆแถวไปอยู่หน้าบ้านรอมันมาดีกว่ารอมันมารอมันมา
เราไปไหนเราไปหน้าบ้านเหรอ
ไปหน้าบ้านใช่ไป reset หน้าบ้านรอมันมาดีกว่าเราได้ตัวหลุดเหมือนเมื่อวานแน่นอน
เพื่อนเราก็อยู่มันไม่ออกอ่ะมันต้องรอเพื่อนเราเออก่อนอุ้ยไอ้เหี้ย
มันไม่ค่อยมีของ
มึงเป็นเหี้ยอะไรขับรถชนเนี่ย
งั้นไปบ้านมันงั้นบอกให้พวกไปบ้านมัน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 
ใหญ่นะ
ไปบ้านมันไปบ้านมันไปบ้านมันด่วน
อะไรครับพี่เล่นอะไรครับพี่
อะไรเซิร์ก
มันไม่มีของตอนมันคุยกันล่าสุดอ่ะ
ไปบ้านมัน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 
ส่วนหนึ่งมันดูบ้านไง
วัดแฟงไวสัตว์โคตรเท่
แม่งผมเดินมาผมตกใจเลยใครวะว่าจอมันบู
เราจะมาได้ stream แล้วจริงๆหรอเฮียเราเป็นหลังบ้านให้กูก็ได้นะ
อะไรนะ
เราจะไม่ stream แล้วหรอ เสียใจอ่ะ
ผมก็อยู่กับลุงนี่ไง
เสียใจอ่ะ
เสียใจเสียใจเสียใจคำก็ไอเด็กเฮี้ยต่อคำก็ไอเด็กเฮี้ยเวลาผมอยู่กับลุงอะเฮ้ยแต่เขาบอกกันว่าถ้าผู้ใหญ่อะไม่ดุแสดงถ้าเขาไม่ดุไม่ด่าเราแสดงว่าเขาไม่รักเราแล้วเป็นไงลุงจริงป่ะ
เสียใจอ่ะ
ไม่จริงหรือเปล่าลุง
มึงจะแบบมึงจะเลิก stream แล้วเหรอ เฮีย แล้วมึงจะไปยืนไหนอ่ะ
ปลอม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 บ่อย ลุงหยุดปลอมนี้
มึงจะไปไหนอ่ะ
ลุงอย่าปลอมนี้
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ได้ stream อ่ะเซิร์ฟ ทำไมหรอตอบได้ไหม อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยลุงแล้วบอก โอ้โหนึกว่าปั๊ม เยี่ยม
ไม่เดี๋ยว FC สงสัยไงนะว่าทำไมไม่ stream แล้วจะไปไหนหรือ จะไปทำงานใช่ไหมจะเป็น develop ใช่ไหม develop เซิร์ฟ develop อะ แอดมินอะแอดมินอะ
ไม่เอาเดี๋ยวเขาร้องก็ตาย
แอดมินทำเซิร์ฟหลังบ้านเลยประมาณนี้
โอ้ผมไม่ทำหรอก
ผมลุงผมเอง
ต้องลงหัวอย่างเดียวอ่ะ
นี่ไง
ใช่ลุงก็เซียน ลุงก็เซียนลุงก็เซียน ลุงได้กลิ่นเหรอ
กลิ่นเหม็นๆจากรถมันอะ
สวยอะ
กลิ่นแบบเหลืองๆทองดำๆอะ ลูกวัวไม่ได้
เอาไว้ไปเอาคนนึงไปเอาคนนึงไปเอาคนนึงไปเอามัน
พี่ลงไปเอา
ไปเอามันดิ
ตายแล้วปะน่ะเลือดออกแล้วตายแล้ว
มันตกน้ำนะพี่โนเขียดล่ามันในน้ำอย่าพยายามเลยหนู ยังไงมึงก็ไม่รอดจากเนื้อมือกูแค่นี้
เรียบร้อยไม่ดีดอกนี้ จ้ะ ดอกมือ
ชพังแล้วครับ ยอมครับแต่ยอมครับแต่ขอให้พังก่อนแล้วกัน
อ้าวทางนั้นก็เสร็จเดสัตว์ เสร็จดิ
พังแล้ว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  พังแล้วพัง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 
ลงเลยจ้า เลิกไป
ช่วงยังไงบอลเล่นก็ได้เอ้า
เฮ้ยเฮียเพื่อนมาใช่ไหม
มีแจมมีแจมมีตัวแจม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยอีโมไข่นุ่ม เยอะเนี่ยไอ้สัตว์
ชิบหายแล้วพี่เซิร์ฟ
เยอะเยอะ
อะไรไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนหรือเปล่าไอ้สัตว์
ลงกินยานะ
ภาพมัวภาพมัว
ไอ้ยมึงนี่มันนี่
คอมโบคอมโบไปสัตว์
เรามาเยอะเรามาเยอะเรามาเยอะ
มาดิเหี้ยทำเหี้ยลูกกู
ทุบตัวฟรี
ไหนเนี่ยผมหาไม่เจอ
ห่อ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 
ห่อเลยห่อเลย
รถน้ำเงินน่ะรถน้ำเงินมันยิงอยู่นะ
ห่อไปห่อไปเออห่อไปเลยเอ้ยคนนึงอีกคนนึงสวยปาดไป ห่อไปห่อไปห่อไปห่อห่อห่อมีห่อไป
ไม่มีเอาหอพี่
รอปาดมันรอปาดมันรอปาดมัน
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
ไป
ไปห่อไปห่อเลยไปห่อเลยไปห่อเลยไปห่อไปห่อ
ตัวนี้ตัวนี้
เดี๋ยวกูไปเซิร์ฟเอาเอง
เป็ดอุ้มนี้เป็ดอุ้มนี้เป็ดอุ้มไปเป็ดอุ้มไปเป็ด
ตายลุงโคตรสูงเลย
สามคนนี้
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวมันก็ตกไป
ไปก็คือฮะ ทำอะไรอ่ะมันฟอร์มอะไรเนี่ยเฮ้ยลงมาตายได้แล้ว
ลงมาแล้วเริ่มลงมาแล้วเริ่ม
ถอยถอยไอ้ม่วง มึงเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยลงลงลง
อันนี้เดมอนเดมอน
เดมอนครับเดมอน
เดมอนให้ลุงเล่น
เป็นหนอน
ตายไอ้เฮีย
ตายแล้วตาย
เดี๋ยวรถมา
ไอ้เป็ดมันติดน้ำมันไอ้เป็ดติดน้ำมันเร็วเร็วเอาศพไป
ห่อมา ก่อนที่ตำรวจมา
มาขึ้นก่อนก็ได้มา ไปไหนหรอวะ
สวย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 ทุกคนสวยจัด
เร็ว เฮียแฟง
ขึ้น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 ครับ
เฮียขับโคตรเหมาะเลยขับแท็กเหมาะจริงเฮีย
ไอ้เอาศพไปบ้านนี้เดี๋ยวกูจะไปล่าต่อใครไอ้ตีไปล่าต่อให้คนอื่นเอาไปเล่น
เฮ้ยมึงมาเอาศพไปดิ
มันไม่มีของนะเว้ยพวกมันอ่ะต้องไปเอา
เจ๊แฟงมาเอาศพไป
ไปพวกสายล่ามาใครไม่ได้ทำอะไรไปล่าต่อ
ผอมผอมผอม
ไอ้เขียวยังไม่มีเลยพี่ตี
ปลาตำรวจอยู่ตำรวจอยู่ ไอ้ตีไปทางด้านหลังไปด้านหลังไปด้านหลังไปบ้านมัน
ได้
เลิกทำไมไม่ทำงานแล้วเหรอพักเหรอ
เฮ้ยโอ้ยลุงได้กินอีกแล้วเหรอ
ได้กิน
ได้เหรอ
ตุตุ
เฮ้ย
เฮ้ยระวังมันกระเด็นออกไปไอ้เหี้ย
อินเวดดิ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่พวกมัน
หลักการลุงคือชนทุกคันแค่นั้นแหละ กินบ้าอะไรล่ะลุงชนหมด ก็นึกว่าเสียนโอ้โหผมก็เชื่อเป็นตัวตา
ก็มาจากทางเนี่ยไอ้เหี้ยเอาก็มีแต่พวกมันป้ายสัตว์ กินง่ายเสียโง่เซิร์ชเหี้ย ศพอยู่ไหนวะศพอยู่ข้างบนศพอยู่ข้างบน
เรามีนี่เหรอ
ช่วยเพื่อนไหมไปช่วยเพื่อนไหม
ช่วยดิช่วย
มันเข้าบ้านมันก็เข้าบ้านเดี๋ยวมันก็เข้าบ้านบ้านน้อย อุ้ยกี่คนอ่ะ อุ้ยเยอะอยู่นะ เต็มทีอ่ะ
เยอะอยู่เยอะอยู่ไปช่วยเพื่อนดีกว่าไปช่วยเพื่อนดีกว่าไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนรออยู่แถวนี้ก็ได้รอแถวนี้ก็ได้ ใครมีถุงศพบ้างใครมีถุงศพป่ะ
ผม
ช่วยตอรอครับ
ผมมีเปผมมีถุงศพพร้อม ผมร้องไห้ อ้าวลุงมีเต็มตัวเลย
เอาเหรอ
ลุงมีอยู่แล้ว
เอาเหรอโทษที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  บอกให้เพื่อนเข้าวอร์ดิ557 557รออยู่นี้แหละรออยู่นี้แหละไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เจอแล้ว
เรามาเตรียมพร้อมอยู่เรามาเตรียมพร้อมอยู่
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ขับมาแล้วใช่ป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลิง
ไปครับไปเลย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 
รอมันไม่กล้าออกมาเล่นนอกบ้านพวกนี้มันจะเล่นเข้าบ้าน
มันกลัวลุงมันกลัวมันกลัวมันกลัว
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมไปดูนี่อยู่ที่เดิม อยู่ไหนเซิร์ฟข้างบนใช่ปะ
โอ้ยนี่ปั๊มน้ำมันลุงปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันเข้าไปทางด้านดีๆอ่ะปั๊มบนอ่ะ ไอ้ปั๊มที่ระเบิดอ่ะกูรักชาติอ่ะ
ไอ้ตีตาย
ไปเลยพี่ตีร้อย ไอ้ตายอ่ะ
ไอ้โง่ไอ้เหี้ยมันรักเข็มขัดไอ้ควายสัตว์
นี่
สมองไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีสมองไอ้สัตว์มีแต่ผม
โง่จริง
ไอ้เหี้ยไอ้กิ้งก่าไอ้สัตว์ เหี้ย
โง่จริง
โคตรควายสัตว์
ไอ้หมอ อะไรไอ้หมอ
ไอ้หมอเหี้ยอะไรมึงขับสวนเลนเขาเองไอ้โง่
ไม่ได้
เรียกอะไร ไอ้กิ๊ดนะ ไอ้เหี้ย
ไอ้เนื้อมึงขึ้นไก่ตีดีกว่ามึงนี่มึงขึ้นไก่ตีดีกว่าไอ้เหี้ยมึงอยู่ไอ้นั่นมึงไม่ได้เรียนรู้ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงจะเรียนรู้
กินน้ำแล้วไปเขากินน้ำแล้ว
ขึ้นไก่ตีดีสุด
เขากินน้ำแล้ว
เดี๋ยวไปรู้ทางที่แบบที่เหี้ยหม้อผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โห ตรงไปก็ได้เดี๋ยวว่าเลี้ยวซ้าย
กูจะเลี้ยวซ้ายกูจะไปด้วยกูจะไปด้วยกูจะไปด้วยไปด้วยได้
เหงาอ่ะก็เหงาอ่ะก็เหงาอ่ะ
ไม่
ไอ้ข้างหน้า ไม่ใช่ ข้างหน้าไม่ใช่ว557ว557รับทราบรับทราบ
ไหนกันนะ
ยุนจับใจดูสิแล้วจะเจอเองแหละ เบิด
ได้ยินรับทราบรับทราบเมื่อกี้
กดอีกทีนี้
ไม่มีใครชนะกูได้เขากินะบอกแค่นี้ แซงแล้วเนี่ยแซงละแซงละ
แอด
ดูดิดูดิ
ไปไหนเซิร์ฟเซิร์ฟ
ลงวางดิเดี๋ยวบ้าปั๊มน้ำมันดีจี ปั๊มน้ำมันดีจีลง อยู่เขาซ้ายนะอยู่เขาซ้ายปั๊มอ่ะ
เราก็จะลงมาทางนี้เว้ย วัวฉลาดเป็นกฎไอสัตว์ แอม นี่ไง
นี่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 โอ้ยเย็ดดู รู้
ยางแตก เดี๋ยวขึ้นไม่ได้เหี้ย
เก๋ เก๋ เดี๋ยวผมเยี่ยวผมเยี่ยวผมเยี่ยวตามเยี่ยว ระวัง โอ้โหไปไหนแล้ววะ นี่นี่สายลงหลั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 ง
ทำรถเหรอ
เยี่ยวเยี่ยวตามผมเยี่ยวตามผมเยี่ยว
อยู่
ซ้าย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  ลงถนนแล้วลงถนนแล้ว ไม่ลงขอบต่อไป นี่นี่อุ้ยเย็ดโดลุงโคตรเสีย
ไปดิ อุ้มศพเพื่อนมา อุ้มศพเพื่อนมา ขึ้นรถมาได้ปะเซิร์ฟ เซิร์ฟทำไรเกือบตายแล้วมึงอ่ะ ไปอุ้มศพเพื่อนมา
มันอุ้มไม่ติดรู้มันเหมือนมันอยู่
ขึ้นรถมันไปไม่เป็นไรไม่ไปปล่อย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 เลยเดี๋ยวเพื่อนเราก็มาเดี๋ยวรอมันกดเคส <laughs> ไอ้โง่ วิ่งไปมึงไอ้สัตว์วิ่งไป วิ่งเอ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 
ลุงเลิกแล้วลุงมาแล้วเลิกกินผมแล้วลุง
เพื่อนกูกำลังมาไอ้สัตว์มึงเตรียมตัวเลย
แล้วลุง
มันจุง
ลุงพอแล้ว
เพื่อนกูมาแล้วไอ้สัตว์ เพื่อนกูมาแล้วไอ้เหี้ยยิงไว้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  ยิงไว้ยิงมันไว้กูมีมาเช ไม่ต้องกูล็อกมันไม่ได้ยิงไว้เออไอ้สัตว์
ลุงซ้ำผมเลย
มึงรีบเร็ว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 
ดูไอ้สัตว์มึงเก่งมาเชใช่ไหมมึงดูที่นี่ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ใช่อีสปอร์ตไอ้สัตว์โดนทุกดอกไอ้เหี้ย
ไม่ได้
โดนทุกดอก
มันติดลงมันติดลงมันติดลงติดลง
ตายแล้วไอ้เหี้ย
เร็วเร็วเร็ว
เอาไอ้สัตว์
ต่อยต่อยชุบ
ชุบแล้วพี่ชุบแล้วชุบแล้ว
ถอยถอยไอ้บ๊อบกูมีมาเช มึงดูโดนทุกดอกไอ้สัตว์โดนทุกดอกโดนทุกดอกมึงสับกูใช่ไหมอีสปอร์ตอ่ะ
ตายตายลุงผมตายแล้วลุงผมตายแล้วลุง
ไอ้เหี้ยมึงโดนสับ
ลุงผมตายแล้วลุงผมตายแล้ว
มึงโดนสับเป็นไงเอาไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้เหี้ยไม่
ลุงผมตายแล้ว
สวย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 เอาไปแหละลุงตาย
โดนสับเป็นไง
ตายแล้วลุงตายแล้วตายจริงตายจริง
มึงโดนสับเป็นไงมึงโดนสับเป็นไงไรเหี้ยมึงโดนสับเป็นไงมึงตายไหมมึงตายไหมไอ้เหี้ยมึงตายไหมมึงดูสับนี่ดีเป็นไงไอ้เหี้ยมาเชอะมาเชมึงได้ยังไงสัตว์ดู
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ฮอฮอฮอ
เบาดิเบาดิ
พี่โนโดนจับไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาไปเอาไป
มันหลุดอ่ะคันเนี้ย
แม่งดูถูกปืน
ไหนเอารถมันมาไอ้สัตว์กูเองไอ้เซิร์ช
บ๊อบบ๊อบเอาไปไป ช่วยพี่โน
ลุงปลดครับลุงปลด
มันไม่ได้แล้วมันล็อกแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ ไอ้เหี้ย ดูไว้ไอ้สัตว์ว่ามาเชได้ยังไงที่เนี่ยไอ้เหี้ย ตับกูดีนักในอีสปอร์ตอ่ะขอคืนสักหน่อยสัตว์จำหน้าไม่ได้ไอ้เหี้ย สัตว์สับไม่เอาทรง
รู้เราก็เชื่อหลายไง
อันหนึ่งดูดิรถประหลาดจะบึก สัตว์ล็อกด้วยให้กูมีนี่เซิร์ฟ
มีอะไรกันมีอะไร
ดูไว้กูจะโชว์
ก็บอกไม่มีใครงานรถได้เลยนะ ก็คึกอะ
คุยแม่งโคตรยากไอ้เหี้ย ใครจะไปงัดได้วะไอ้สัตว์
ก็บอกเลย
เหี้ยเร็วชิบหาย
เล่นอ่ะ ผมนั่งรู้ทั้งวันอ่ะผมนั่งรอรู้ทั้งวันอ่ะ
3 นาทีเหี้ย ไปเถอะ ล่าแม่งดีกว่า ไปเติมก่อนก่อนเติมอาวุธกูมีทุกชนิดอะตอนเนี้ยในมือกูอะ
โอ้โห
ใช่ถ้า
หายหมดเลยอ่ะ
ถ้ากูหายหมดเลยกูเก็บได้แล้วตี 2ละไปเก็บอาวุธก่อน